พอเราตื่นมาตอนเช้ามันเหมือนกับหนังตาจะหนักๆแล้วก็พร่ามัว
พร่ามัว
นานอ่ะเป็นล้างหน้าทำอะไรเสร็จเป็นชั่วโมงกว่าจะ ปรับสภาพกับแสงได้เห็น ทีแรกก็ไม่เชื่อคนนั้นมาพูดอย่างนี้เหมือนกับเป็นหน้าม้าอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ ก็เลย เห็นในวิดีโอเห็นในคลิปต่างๆเขายืนยันมาก็
ค่ะ ค่ะ
ลองดูไม่เสียหาย
ก็ลองดูนะคะ
นะครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้ว
เห็นผลชัดเจนมากครับ
เห็นมาก
แผงแรกก็ เราคิดว่าเราอุปมาขึ้นหรือเปล่า หลังจากที่เราตื่นมาปุ๊บหนังตาเราที่เหมือนหนักๆพร่ามัวเหมือนกับมีลูกน้ำในตานี่นะมันหายไป
ค่ะ
จนที่เห็นผลชัดเจนคือหมดกล่อง
หมดไปหนึ่งกล่องนะคะ
หนึ่งกล่อง เห็นชัดเจนมากเลย
ชัดเจนเลย
คือเราแพ้แสงมันหายไปน้ำตาเวลาเราออกที่โล่งๆที่มีแสงน้ำตาไหลมันหายไปไอ้ที่จุดลูกน้ำที่อยู่ในตาที่ลอยไปลอยมาหายไปเลย
ค่ะ ค่ะ
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา เพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีในทุกๆวัน ยืดระยะเวลาดวงตาของคุณไปอีกนานเท่านาน